กมาแล้ว ละ เนี่ยเด็ดปานนี้มันจังสิบ่เข้าเนาะ หอมห่วยๆอยู่แล้ว รายการอยู่ครับ ตัวดีๆอยู่ เนี่ย ไอ้ยะ อ้าวหนึ่งตัว มาแล้ว มีอยู่หนึ่งตัว รุ่นเดียวกันเลยครับ นี่ บ่ได้เปิดไฟเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง ยามแลงๆครับผม วันนี้ มาทำไมลูก <laughs> ลูกสาว โอ้ย เอามื้อนี้ พาพี่พาน้องนะครับ ว่าสิไปดักปลาไหลครับผม เดี๋ยวให้มาเบิ่งสูตรก่อนเนาะนี่ อะไรอะลูกข้างใน
โอ้โห
ไส้เดือนสับครับพี่น้องครับ
พ่อจะยังนี่ไง
ไส้เดือนสับ ไส้เดือนสับครับผม เนาะกับผสมดินโพนนะครับ ผสมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ว่าสิลองสูตรนี้เบิ่งเอาเลือดใส่ครับผม เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งสูตรเหยื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราสิไปใส่น้ำนามื้อนี้ ว่าสิลองในนาจักหน่อยครับพี่น้องใส่น้ำนาเลย แล้วก็เล็งสระหนึ่งไว้ใส่จักเอ้ยสองสระไว้ใส่ไว้จักสามหลัง นะ
นี่
พ่อจะผสมเหยื่อลูก นี่ครับ เทงไว้เนาะ
เท่ได้เลย เดี๋ยวจะไม่ไหวเลย เดี๋ยวจะไม่ไหว
นี่ครับ เป็นเลือดงัวพี่น้องครับ กะ สิมักไว้จั่งซี้ล่ะ จักหน่อยก่อน
หมดแล้ว
หมดแล้ว ใช่ไหม
หมดแล้วก่อน
เอาครับผม ใส่เดือนใหญ่เด้อครับมื้อนี้ ใส่เดือนใหญ่สับ
เอ๊ะ
สิได้เรื่องบ่มื้อนี้นะครับ ว่าสิลองใส่น้ำนาเพราะว่า ผมไปเห็นใส่ ตอนใส่เบ็ดนี่ปลาไหลหลายๆครับผมมาต่อย เบ็ดผมเนาะแต่ว่ากับพ่ท่านได้กินดอกเห็นแบบเห็นเป็นตัวเลยครับ เอาเดี๋ยวยังได้ไปพอกันอยู่ทงครับผม เนาะโอเคไหมคะ
โอเค
<laughs> เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ เดี๋ยวลองใส่ในหน้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นจังไดครับผม นี่ครับ เหยื่อใส่เดือนนะครับ ผสมเลือด แล้วก็ดินพ่นปวกนะครับ เนาะลองใส่ในหน้าเบิ่งนะครับ บางผมมาใส่เบ็ดนี่มาใส่เบ็ดผมเห็นปลาไหลอยู่นี่แหละโอ้บักใหญ่เลยนะครับ มาถ่ากินเบ็ด แต่ว่ามันไปก่อนนะครับ ผมส่องไฟใส่มันเนาะเดี๋ยวลองในหน้าเบิ่งสิเป็นจังไดนะครับ งาผมก็สิหันเขา บ่หันเขาจั่งซี้เด้อครับหันให้มันแบบ ให้มันแล่นข้างกันแท่หน้านี่แหละนี่ครับ นี่ เนาะ เอาลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง นาเจ้าของเด้อครับอย่าว่าผมเด้อ อย่าดราม่าครับเหยียบเขาก็นะ บ่มีเขาดอกครับข้างอันคันแท่หน้าเนี่ย ย่อครับให้กินออกบาดเนี่ย โอเค มามีตัวบ่เหลือดอกผมว่า มันเป็นเหยื่อนี่ นี่ปกหาเนี่ยปก ปกสักนิด ให้มันหนักๆจักหน้อยนั่น มีแต่หญ้าแล้วครับ ให้มันหนักๆครับผม สิได้บ่ล้มสิได้บ่ตีง เอา มันหมานมันหมานกู ห่างมันแค่เลยครับหลังนี้ โอ้ย โอเค ย่านอย่างเดียวครับคนมาเห็นก่อน คนมาเห็นก่อนนี่ เรียบร้อย นี่ครับเนี่ยผมห่อพะแยงอย่างดีเด้อ บ่ให้มันดูดกินง่ายๆครับผมให้ได้แต่กินก็พอ เอา ไป ง่ายๆ เอา พี่น้องครับเดี๋ยวยังไงมาพอกันมื้ออื่นเช้าครับผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด13หลังพี่น้อง รุ่นยามน้ำกันมื้ออื่นครับผมสิคือบ่ ไปครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ ก็สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆแล้วกันครับผมพี่น้อง ได้เวลาเฮามายามตุ้มปลาไหลแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็จัก6 โมงประมาณนะครับ โดยประมาณแล้วกันนะครับ มาลุ้นมายามเบิ่งพี่น้องครับยาม เช้านี่ สิมีความหมานบ่ ครับลองใส่ในนาเบิ่งนะครับพื้นที่ในนานี่ก็เป็นร้อยไร่ละ แต่ว่าตอนนี้ปลาไหลในนาก็พอมีครับแต่ว่ามันสิเข้าของเฮาบ่มันสิผ่านของเฮาบ่เนาะ เอามาเบิ่งหลังนี้พี่น้องครับ หลังที่ผมใส่เบิ่งแล้วกัน เนี่ยหลังนี้ใส่เบิ่งเมื่อวานครับ คือว่าเหยื่อเด็ดอยู่เด้ มีตัวบ่แถวนี้ โอ้ยหลังแรกบ่มีครับ ไม่มีไม่มี แสดงว่ามันบ่ผ่านครับ กินเหยื่อยังเตะดัง เอา เดี๋ยวไปเบิ่งหลังถัดไปครับสองหลังอยู่นี่แหละมาหลังต่อหน้าพี่น้องครับ ใส่เบิ่งคือกันหลังนี้หมานบ่ ฮึบ อ้าวมีครับ ปลาไหลบ่แม่นครับปลาไหล อ้าวดอกแรกมาแล้ว ละ เนี่ยเด็ดปานนี้มันจังสิบ่เข้าเนาะ หอมห่วยๆอยู่แล้ว มีครับมี ใส่เดือนห่อผ้าอย่างดี ไว้สองมือบ่ไหวแล้วครับพี่น้องเน่า เหม็นเน่าเลยล่ะ เอาถือว่าได้การอยู่ครับ ตัวดีๆอยู่เนี่ย ไอ้ยะ ก็บ่ทัน ลงสระดีปานใดครับในสระก็พอมี อันนี้ก็ใส่ซุ่มๆเอาครับ อยากลองเบิ่งซื่อๆดอกว่า ในอันนาเนี่ย ซุ่มไทบ้านก็ใส่ในนาคือกันพี่น้อง คันว่าช่วงนี้นะ บังลั่น เสียบในนาเลย <coughs> อีกหลังหนึ่งอยู่แถวนี้ แม่นบ่นี่ ใช่ปะ โอ้นี่ เบาแถววะ บ่มีครับ หลังนี้บ่ได้ใส่ผ้า มา น้ำกระเด็น โอเคครับผม ละคันหน้าอีกฟังขวมกันไปนี่แหละครับ หาหลังอยู่นั่น จังบ่ ลุ้นเบิ่งอีกครับ <laughs> สามหลัง ได้มาตัวหนึ่ง แต่ถือว่าผม อยากลองเบิ่งน้ำล่ะครับเคยใส่อยู่ดอกน้ำหน้านี่แต่ว่ามัน บ่ถือแต่ว่าเหยื่อตอนนั้นบ่ค่อย โอเคปานใดนะครับ มื้อนี้ผมได้เหยื่อที่ว่าถือกันที่สุดแล้วก็ มาลองเบิ่งเนาะ ได้มาตัวหนึ่ง ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง มาคันนี้อีกหาหลังมั้งครับ หาหลังแหละ ยาวไปหอดต้นพุ่นละ หลังหน่อยเฮา ว้าวบ่มี เอาไว้ก่อนพี่น้องไปแบบรวดเร็วเดี๋ยวค่อยมาล้างมันเนาะ บ่ถือบ่ถือ อย่า จำได้บ่เนาะหม้องใดเนาะ <laughs> ทางไหนเอ่ย น่าจะแถวนี้ เอ้ยบ่แม่น ทางหน้าทางหน้า เอา เพื่อนนี่ขอดไว้อยู่นี่ นิดหน่อยนี่ <laughs> บ่มีครับ เฮีย สองแล้ว สองแล้วสองแล้ว น้ำมันตื้น ก็บ่ซ้ำปานใดนะน้ำบ่ทันลดปานใดครับพี่น้อง ก็มีใส่น้ำสาไว้อยู่ครับพุ่นละทางออกพุ่นละ ปีนี้กำลังเคยใส่ครับสานั้น สองหลัง รุ่นอยู่สานั้น เป็นตะคือเด้ ว่าไง เหมือนเดิม <laughs> ไม่เข้า โอ้ สามหลังแล้วเด้อ พื้นที่100 ไร่พี่น้อง หลายร้อยไร่ จะใส่ซุ่มๆเอานะครับ เพราะแถวนี้ก็เห็นว่าปลาไหลมันหลายดอกวะ แล้วมาใส่เบ็ดใส่หยัง ซุ่มๆเอาเพื่อน เอ๊ะหนูกับบ่ทันเห็นขุดคุ้ยหลายปานใดเนาะ ทางบ้านผมนี่ แต่ว่านำฝั่งสระจังซี้เป็นตาคืออยู่เด้อ นี่หนึ่งหลัง เหมือนเดิมเลย โอ้ย บ่ถือครับ นะ บ่โดนบ่โดน โอ้เบิ่งหาหลังนี่ที่แถวนี้ บ่ได้กินเลยติหึ นะหลังไอ้นี่ใส่ระหว่างนากับสระนี่แหละครับ สระนี่บ่ทันเคยใส่กัน น้ำหลายโพด คือไหม มีปลาไหลผ่านเปล่า มันมาแน่เด้อมีบ่มีบ่ สิบส่งเบาว่ะ มาแล้ว เบาอีหลีครับ แม่มหาหลังบ่ถือจังหลัง จังครับ ห่วย เอาพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อเนาะ อยู่กลางพุ่นละแต่ว่าขี่รถไปทางพุ่นดีกว่าไปนำทางดีกว่า หาหลังบ่ถือครับแถวนี้ ปิดไฟเนาะ นี่คันแท้นี่สองครับ ใส่ละหมอปิดไฟ สองหลังสองหลัง ฝั่งนี้น้ำมันบ่หลายครับผมเลยเปลี่ยนไปใส่ฝั่งพุ่น หาหลังกับบ่ถือ ห้อยหนูหน่อย เงียบเพื่อนโอ้น้ำตื้นตื้น คันนาบ้านผมนี่โอ้เกลี้ยงตับครับผม งัวเป็น200เลยอยู่บ้านผมนี่200-300พุ่นละ แย่งกันจนว่าแล้วเนี่ย <laughs> เกลี้ยงตับ สะอาดแปนมิลลิน <coughs> น้ำก็เริ่มลดแล้วครับผม ปลาไหลก็สิขวดลงสระแล้วต่อไปเนี่ย หนาวมาอีกจังน้อยก่อน อากาศเย็นกว่านี้ครับ ถือว่าผมมาใส่น้ำหน้า หาปลาไหลขอน อยู่ในนา ฮะ อู้ หม่องนี้น้ำลึกครับ นี่บ่พี่น้องวะ อ้าว หนึ่งตัว มาแล้ว มีอยู่ มีอยู่หนึ่งตัว รุ่นเดียวกันเลยครับ นะ รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน นี่ บ่ได้เปิดไฟเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย ปกติน้ำนามันสิใหญ่นะวะ ไปใส่เบ็ด หวังตัวใหญ่อยู่เด้มื้อนี้ <laughs> เอา บวกหนึ่งแต้ม ครับผม ไป เหลืออีกประมาณ เหลืออีกสามหลังครับ อยู่สระสอง สระที่ผมปีนี้กำลังไปเทื่อแรกนี่แหละ อยู่พู้นพู้นละ ไป ไป สว่างแล้วครับ สวยแล้ว นี่เป็นสอนกับปูดีเนาะ โอ้ จวดจาดเลยนี่ เสียดายวะ บ่มีหวิง อีน้อยใส่เบ็ด เป็นจั่งถือปลาค่อใหญ่ดีว่ะ น้ำหลายครับ หน้านี่ มันต่ำกับว่าจัก มา ลุ้นดู มานำหาตัวใหญ่เด้มื้อนี้ใส่น้ำหน้านี่ ถืกอยู่ ให้ละ ให้ละ ได้เลยวะ น่าจะนี่ละ นี่ขอดอยู่ โอ้ เฮ้ย ว่าแต่บ่มีครับ ไอ้จิ๋วหนึ่งตัว ไอ้จิ๋วน้อย ฮะ ตัวใหญ่ไปไหนหมด แหนม หายเลยบาดเนี่ย ตัวใหญ่ไปไหนหมด <laughs> มาตามหาตัวใหญ่นะวันนี้ ไอ้ยะ เนี่ย โอ้ ไป สองหลังสุดท้ายหม่องสระครับผม สระนี่กำลังใส่เทื่อแรกคือกัน แต่ว่าปีก่อนๆก็ใส่ประจำครับ ครับ สองหลังสุดท้ายนะครับ สระนี่ ปีนี้กำลังมาครับ แต่ว่าน้ำก็ยังหลายอยู่ มันหมานะเด้อปูเด้อ หวังกับสองหลังนี่เด้อนี่ ใส่น้ำหม่องหกๆ สิเป็นตะคือบ่ หลังสุดท้ายหลังยาวเรา นะครับ หลังหนึ่ง สองงาครับตัวนี้ สองงา บักสองงา ว่าไงลูกเอ้ย สระนี่มีปลาไหลเลยครับ แต่ว่าต้องถ่าให้มันน้ำลดจังหน่อย กริบ บักสองงาเรา คือกริบแบบนี้ เงียบกริบเลย เหยื่อกับบักอย่างอีหลี ตามหาตัวใหญ่ยังไม่เจอเลยโซนนี้ บ่คือโซนคลองเลย เอา ไอ้นี่ก่อน อีกหลังหนึ่ง แกนั่นครับ แกนั่น เออ นั่น ลงทุนขนาดนี้ ถือให้เด้อปูเด้อ น้ำบักลึกก็มี หลังลึกเรา หลังยาวเรา หลังสุดท้าย เฮ้ย หมานบ่ปูเอ้ย มีปลาไหลบ่ เงียบกริบ ตายแล้ว สะสมแมงกับเต่า เอา โอเคพี่น้องครับ ปรากฏว่าใส่ในนาไม่โอเค ไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่เลย แต่ใส่นำสระทางพี้ก็ยังบ่ถืกว่ะ ไป เบิ่งผลงานรวมกัน พี่น้องครับ กับผลงานเฮาผมท่อนใส่กันแล้วเด้อ นี่ท่อนใส่กันแล้ว 3 แต้มครับผม จะมีตัวงามอยู่ พอได้ต้มครับ 3 แต้มครับ 3 แต้ม ได้การอยู่ บ่สำหมานนะครับพี่น้อง มาใส่น้ำนาเนาะ หรือว่าใส่น้ำสระปานใดวะ ช่วงนี้ผมก็สิใส่ไปเรื่อยๆ แหละพี่น้องครับ เนาะ จนหมดหนาวจนหยังพุ้นละปลาไหลนี่ เกี่ยวข้าวออกแล้วนี่ เอ้ย หมดแต่เมืองมันล่ะผมว่า แต่ว่าเห็นพ่อใหญ่หนุ่ยกำลังกลับมาบ้านนะ ผมว่าเราน่าจะกลับมาใส่ปลาไหลครับผม บางร้านเรายังอยู่บ้านอยู่เลย จะใส่แบ่งๆ กันไปพี่น้องกับพ่อใหญ่หนุ่ย แต่เพิ่นหาขายผมหากิน <laughs> เอานะครับ ที่ได้ลำลาพี่น้องไปแล้วครับผม ก็ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามพี่น้องครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ คลิปนี้คือสิได้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง สวยแล้ว เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะครับ ฝากกดติดตามไว้นำนะครับ จั่งบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ก่อนจากกันไป ก็ขอให้พี่น้องนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาพี่น้องครับ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ